ชาวบ้านเชื่ออาถรรพ์ปู่หลักบ้าน ผิดกฎ สิบสาม วัน ตายต่อเนื่อง ห้า ศพ จากที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากชาวบ้านหมู่สี่ บ้านหนองกอง ตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ว่าภายในหมู่บ้านนั้นมีเหตุการณ์ที่ประหลาดหลายครั้ง เนื่องจากที่ผ่านมามีคนเสียชีวิตบ่อยๆในแต่ละวัน ทั้งคนชรา วัยรุ่น และมักจะเสียชีวิตต่อเนื่องกันทิ้งระยะห่างไม่เท่าไหร่ก็เกิดการเสียชีวิตตามมาอีก ไม่หนึ่งก็สองศพ เป็นที่แปลกใจให้กับชาวบ้านในหมู่บ้าน ทั้งนี้หลายปีที่ผ่านมาก็เคยมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นมาแล้ว ล่าสุดเมื่อเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบเพื่อสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ถึงกรณีดังกล่าวซึ่งทราบว่าก่อนหน้านี้มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว สาม ศพ ด้วยโรคประจำตัวและโรคชรา ขณะที่วัดหนองกอง หมู่สี่ ตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ก็ยังมีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายสุรินทร์ แสงอรุณ อายุ เจ็ดสิบสาม ปี ซึ่งประสบอุบัติเหตุขับขี่รถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกับรถบรรทุกแตงโม บริเวณหน้าโรงเรียนผินสหราชพัฒนา ส่งผลให้นายสุรินทร์บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมาเป็นศพที่สี่ที่กำแพงเพชร ซึ่งทางญาติญาติต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงการเสียชีวิตกระทันหันอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกันว่าเรื่องนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เนื่องจากก่อนหน้านี้มีชาวบ้านในละแวกเดียวกันเสียชีวิต ซึ่งเป็นศพที่สอง แล้วญาติญาติได้จัดพิธีศพในวันเสาร์ ซึ่งชาวบ้านล้วนทราบกันดีว่าเป็นวันที่ต้องห้ามของชาวอีสานพื้นถิ่นในหมู่บ้าน ว่าการเผาศพในวันดังกล่าว ขัดต่อกฎข้อห้ามของการทำพิธีตั้งปู่หลักบ้าน โดยเมื่อหลายสิบปีก่อน มีพระรูปหนึ่งจากทางภาคอีสานได้ถูกนิมนต์มาให้ทำพิธีตั้งเสาปู่หลักบ้านทั้งสี่ทิศเพื่อปกป้องคุ้มครองให้แก่ชาวบ้านในละแวกดังกล่าวให้อยู่เย็นเป็นสุขแต่มีกฎข้อห้ามในระหว่างการทำพิธีว่าคนในหมู่บ้านต้องปฏิบัติตาม เช่น การห้ามฆ่าสัตว์ใหญ่ในหมู่บ้าน ห้ามเผาศพวันพระ วันอังคารและวันเสาร์ วันปากเดือนคือวันที่หนึ่งของเดือน หรือวันที่หนึ่งค่ำ วันปีใหม่ ซึ่งที่ผ่านมายังมีคนฝ่าฝืน เนื่องจากเหตุผลที่หลากหลายที่ต้องรีบเผาศพญาติของตน เช่น ต้องรีบกลับไปทำงานที่ต่างจังหวัดบ้าง ไม่มีเงินทองจัดงานศพบ้าง ขณะที่ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปตรวจสอบยังบ้านผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งราย คือนายสุพล คัดมาศรีอายุ หกสิบสาม ปี เป็นชาวบ้านในละแวกเดียวกัน เกิดอาการป่วยด้วยโรคเบาหวานเสียชีวิตกระทันหัน หลังไปร่วมงานศพของนายสุรินทร์กลับมาถึงบ้านอาการป่วยกำเริบหนัก ญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชร และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ถือว่าเป็นศพที่ห้าของบ้านหนองกองในขณะนี้นายมนูนทองดีนอกอายุ สี่สิบสอง ปี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ บ้านหนองกอง ตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร กล่าวว่า ส่วนตัวถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะเป็นหมู่บ้านค่อนข้างใหญ่ และผู้เสียชีวิตแต่ละรายก็มีอายุมากทั้งนั้น แต่ก็ยังมีความเชื่อเล็กน้อยในเรื่องของข้อห้ามเผาวันเสาร์กับวันอังคาร แต่เนื่องจากญาติแจ้งว่าเสียชีวิตมาหลายวันแล้ว จึงได้อนุญาตให้เผาวันเสาร์ได้ และในความเชื่อเรื่องเสาหลักบ้านก็ยังเชื่ออยู่ เพราะมาจากคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน นางวันเพ็ญ พดุงพักอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ชาวบ้านหนองกอง กล่าวว่านี่เป็นศพที่ห้าแล้ว ซึ่งก็ทราบว่าศพที่สี่ที่โดนรถชนนั้นก่อนจะเสียชีวิตได้พูดเพ้อว่ามีคนนั่งหลังมาด้วย แล้วได้พูดถามญาติญาติว่าคนนั่งหลังเป็นอะไรมากไหม จากนั้นไม่นานก็เสียชีวิตไป ซึ่งญาติก็สงสัยแปลกใจว่าใครที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาด้วย ซึ่งเท่าที่ทราบไม่มีใครนั่งมาด้วย ส่วนในเรื่องความเชื่อส่วนตัวก็เชื่อว่าเป็นเพราะหลักบ้านที่มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งมาทำพิธีไว้ปกป้องหมู่บ้าน และมีข้อห้ามไว้ห้ามเผาวันเสาร์ วันพระ วันปากเดือน วันขึ้นหนึ่งค่ำ และวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งยังมีคนที่ยังฝ่าฝืนกระทำอยู่ ซึ่งตนเข้าใจว่าเป็นเพราะแบบนี้ถึงมีคนตายต่อเนื่องมาจนเป็นศพที่หก อย่างไรก็ตามชาวบ้านหลายรายก็ยังปักใจเชื่อเรื่องอาถรรพ์ของปู่หลักบ้าน ที่อาจจะมีบางอย่างที่คนในหมู่บ้านกระทำผิดตามหลักประเพณีที่คนเฒ่าคนแก่เล่าขานมาก็เป็นได้ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากแนวหน้า ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ